เพิ่งเปิดไปเนี่ยรู้สึกจะใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณสามเดือนถึงหรือเปล่า ประมาณสามเดือนแต่ยอดขายเนี่ยเหยียบล้าน เหยียบล้านบาทเฮ้ยทำยังไงอ่ะเดี๋ยวขอเชิญหน่อยครับระหว่างรอ presentation เชิญเลยครับเชิญเลยครับมาลองฟังเสียงหน่อยว่าตัวอย่างของผู้เปิด iMart ไปแล้วเนี่ย มันเปิดไปแล้วมันดียังไงหลายท่านเนี่ยอยากฟังเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าความคาดหวังของทุกคนที่มาเนี่ยก็คือเรียนรู้ระบบ e-wallet แล้วก็อยากที่จะเอาระบบ e-wallet นี้เนี่ยไปเปิดใช้ที่บ้านเพื่อเป็นหน้าร้านสาขาถูกไหมฮะ เชิญนำบนเวทีเลยครับสวัสดีครับ นี่ก็เพิ่ง
ครับผม สวัสดีครับ ผม ไอมาร์ทประทิวศูนย์ห้าสองนะครับชุมพร เราเปิดทำการเมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนห้าเก้านะครับ ให้ผู้จัดการมาแนะนำด้วยกันครับเชิญเชิญคุณปีเตอร์ครับ โดยจริงๆแล้วผมเป็นเจ้าของแต่ว่าการดำเนินการคือผมมีเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งดำเนินการคือผมมีงานประจำอยู่ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ชำนาญการท่านนี้นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมปฏิพลเพชรวิสัยครับ จากไอมาร์ทประทิว ศูนย์ห้าสอง นะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ที่ได้ขึ้นมามาพูดคุยกับพวกเรา ในในในช่วงแรกนะครับ ก็โอเค ไอมาร์ทประทิวเปิด สิบสอง พฤศจิกา ปี ห้าเก้า นะครับ ก็ก็ประมาณ สาม เดือนอย่างที่คุณถัดบอกนะครับ ก็ก็ดำเนินการมา ยอดขายก็ เขาเรียกอะไร ก็โอเคนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจ แต่ มันจะไม่ค่อย อะไรอะหวือหวามากนัก ก็แต่ก็เป็นสิ่งที่เราเราคิดว่ามันเป็นมิติใหม่ แล้วก็เป็นเป็นธุรกิจใหม่สำหรับสำหรับผมกับ ดาบทวีปนะครับ ซึ่งเป็น ก็โอเค ในเมื่อเรา เห็นโอกาสเห็นช่องทางตรงนี้ก็เลยมามาทำในในธุรกิจของ
Test test
Join and Coin นะครับ แล้วก็เรียนรู้ธุรกิจซึ่งมันเป็น ไอมาร์ท ซึ่งมันเป็นสิ่งใหม่ๆอ่ะนะผมก็ทราบว่าจริงๆ ไอมาร์ท ก็เป็นสิ่งใหม่เหมือนกันสำหรับ Join and Coin นะครับ ก็เลยก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เป็นอะไรที่ใหม่ด้วยกันนะฮะเรียนรู้ไปด้วยกัน แต่ก็เป็นสิ่งที่ที่ ทำให้เรา รู้สึกว่ามันมันเป็นอะไรที่ที่น่าพอใจนะครับ คิดว่าในโอกาสต่อไปก็น่าจะดีขึ้นละ เพิ่งมาทราบวันนี้ก็ ทั้งหมดมันโตเร็วมากเลยครับ
ถามถามง่ายๆตรงๆกับพี่ปีเตอร์แล้วกันพี่ปีเตอร์เนาะผมเรียกเรียกง่ายๆอย่างนี้นะครับพี่ปีเตอร์เนี่ยหลังจากเปิด
ครับ ครับ
iMart ไปแล้วเนี่ย Key point เลยก็คือว่ามันเปิดใจคนก็คือแบบสามารถไปปิดโกได้เนี่ยกี่โกแล้วครับหลังจากที่เปิด iMart เยอะขึ้นหลังจากที่ก่อนที่เปิดเลยไหมเทียบกัน
อ๋อ ครับก็ก็จริงๆนั่นก็คือเป้าหมายของของของที่เราตั้ง
ครับ
iMart อยู่แล้วว่าโอเคจอยคอยรู้แล้วว่าเอ่อเอ่อเราจะทำแผนการตลาดยังไงก็คือปกติ
ครับ
แต่ว่าพอพอมี iMart เนี่ยมันสามารถเปิดใจคนได้มากขึ้น เพราะมันเป็นรูปธรรมมากขึ้น
เฉลี่ยแล้วเดือนละกี่คนที่มันได้มากขึ้นจากการเปิด iMart เพื่อเป็นภาพลักษณ์ให้คนเดินเข้ามาแล้วเห็นระบบ ซื้อสินค้าได้จริง กี่โกครับ
ก็เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็ประมาณประมาณเอ่อแรกๆก็ประมาณสิบโกได้
ครับ
ครับ
เปิดมาเดือนแรกได้สิบโกเลย ก็คือลูกค้าเดินเข้ามาในในร้านค้า แล้วก็เฮ้ยสนใจ
ครับ ครับ
มีลูกค้าที่แบบไม่รู้เรื่อง J แอนด์ ซี แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะไม่อยากทำธุรกิจเครือข่ายเลยครับ
ก็ไม่เชิงคุณถัดไม่เชิงว่าเดินเข้ามาแล้วก็ปิดเลยนะ
ครับ ครับ
คือบางทีพอเราออกตลาดเนี่ยบางทีเราไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียวแต่โอเคเรามี shop เรามีหน้าร้านเนี่ยเวลาเราออกตลาดเนี่ยเราสามารถโชว์ได้ว่ามันอยู่ตรงนี้นะเออมาดเราอยู่ตรงนี้เราเป็นตัวเป็นตนไม่ใช่ลอยๆมาเอ้ยอยู่ตรงไหนแต่พออ๋อมันอยู่ตรงนี้เนี่ยทุกคนเชื่อมั่นวันนี้ไม่ได้มาปิดแต่ว่าอีกสองสามวันก็มาแล้วเขาเรารู้แล้วว่าเราอยู่ตรงไหนเขาก็มาปิดได้
อืม แสดงว่าเรียกว่าลูกค้าเนี่ยมาเหมือนแบบมาส่องก่อน spy ก่อนเฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ครับใช่
มาดูก่อน observe นะครับอีกสองวันกลับไปค้นหาข้อมูลที่
ครับ
เจ ซี คืออะไรนะ แล้วกลับมาใหม่แล้วก็ปิดโก
ครับ
อ๋อจะเป็น pattern แบบนี้นะ
นั่นก็เป็นก็เป็นสิ่งที่ที่ดาบทวีปเขาก็เขาก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าโอเคว่าเราอยากจะมีมีมาดแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เขาตั้งใจก็คือว่าอะไรนะที่คุณว่าอะไรเปิดโอกาสอะไรเปิด
ครับ
อ่าเหมือน
อาชีพอะไร
มันเหมือนเปิดโอกาสให้อ่าบางท่านที่ไม่เคยรู้จักธุรกิจ บางคนแบบแบบคือไม่มีสตางค์พูดได้ง่าย เพียงแต่คุณมี สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยผมยอมรับว่าเปิดโอกาสให้เขาได้ทำธุรกิจได้ ทุกคนได้มีโอกาสก้าวมาทำธุรกิจ และต่อยอดให้เขาสามารถเป็นนักธุรกิจวันข้างหน้าได้ครับ คือตัวนี้คือหมาตัวนี้คือหมายว่าคือเป็นรูปธรรมชัดเจน เขาเห็นว่ามันโอเคมันตรงนี้สามารถทำให้เขามีเป็นอาชีพได้ แล้วก็เราเราก็เห็นว่าตรงนี้มีความสำคัญครับ
รู้สึกคุณปีเตอร์จะเข้า J แอนด์ ซี มาไม่ไม่นานมากเท่าไหร่ใช่ไหมครับระบบ
ก็
iMart ที่เอาไปใช้หรือ e-wallet เนี่ยใช้งานยากหรือง่ายยังไงบ้าง
ก็เท่าเท่าที่ใช้ e-wallet มาวันแรกที่มาเรียนกับคุณถัดบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่ที่มานี่ใช้บ้างยังยังไม่มีใครเคยใช้เลยกลับไปก็ไปศึกษาเนี่ยก็ก็โอเคนะครับก็คิดว่าใช้ได้ใช้ได้ง่ายไม่ไม่ยากครับ
ก็มีปัญหาอะไรก็จะมีช่องทางของ iMart M Shop พิเศษที่รับเรื่องกับผู้ประกอบการก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยประสานงานให้คำตอบอยู่สม่ำเสมอ
ครับผม
นะครับ ขอขอบคุณคุณปีเตอร์ที่มาแชร์ประสบการณ์ในช่วงเช้ามากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ